นะครับ อันนี้เป็นแผงมันเป็นรางถาดรางน้ำทิ้งนะครับ ของจับฝั่งนี้ นี่ของมิซูนะครับ อันนี้ของมิซูอันนี้มันจะเป็นใช้เป็นแบบโฟมอัดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบที่เขาทำมาเคลือบมันเป็นแข็งๆหน่อยนะครับ ทำไมต้องทำเป็น โฟมแบบนี้นะครับมันมีความแข็งแรงยังไงนะครับ ทำไมไม่ใช้เป็นโครงเหล็กเหมือนสมัยก่อนนะครับ โครงเหล็กสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนว่าถาดรางน้ำทิ้งเนี่ยมันจะขึ้นสนิมง่ายนะครับถ้าหากว่าสีหลุดแล้วนะครับถ้าสีหลุดนะครับต้องพ่นสีใหม่นะครับแล้วก็เคลือบกันสนิมนะครับเป็นประจำเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัว โฟมนะครับแบบนี้นะครับ นั่นคือดูแลรักษาง่ายมีน้ำหนักเบานะครับผม มีน้ำหนักเบา แล้วก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับผมนี่แหละครับจุดเด่นของ ถาดรางน้ำทิ้งที่ทำมาจากโฟมนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเขาจะเคลือบไว้นะครับมันจะอัดแข็งมากๆนะตรงนี้ด้านนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอ่อนนะครับ แข็งเหมือนกันแต่ว่ามันจะ ชำรุดได้ง่ายนะครับมีหนูมีอะไรกัดได้ง่ายนะแต่ตรงนี้เนี่ย มันจะเคลือบเอาไว้นะครับแข็งนะครับตรงนี้ ฟังเสียง ประมาณนี้นะครับผม นี่คือจุดเด่นนะครับผม มีน้ำหนักเบามากนะครับ ดูลักษณะโครงสร้างดูเหมือนใหญ่นะครับ นี่นะด้านหลังนี่เป็นโฟมเลยนะครับ แต่ว่าระวังการแตกหักนะครับอย่างงัดแรงหรืออะไรแรงนะครับมันแตกหักได้ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค